อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป หนึ่ง นะคะ เรายังทบทวนแบบฝึกหัดนะคะ เล่มที่สองเล่มเดิม เกี่ยวกับเรื่องวัสดุนะคะ วัสดุที่เรารู้จักในชีวิตประจำวันของเรานั้นนำมาทำเป็นสิ่งของเครื่องใช้มากมายเลยนะคะ ในภาพนี้นะคะมีอะไรบ้าง ในภาพนี้หมายเลขหนึ่งคือสมุด สอง เสื้อยืด สาม ยางลบ สี่ ตุ๊กตา ห้า ลูกบอล หก เหรียญ เจ็ด ผ้าเช็ดตัว แปด กระถางต้นไม้ เก้า โต๊ะ และสิบ คือแก้ว ทั้งหมดนี้นะคะทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิดมากมายเลย สมุดทำมาจากกระดาษ เสื้อยืดทำมาจากผ้า ยางลบทำมาจากยางสังเคราะห์ ตุ๊กตาทำมาจากผ้า ลูกบอลทำมาจากหนังหรือพลาสติกก็ได้ เหรียญทำมาจากเหล็กโลหะ ผ้าเช็ดตัวทำมาจากผ้ามีลักษณะอ่อนนุ่ม กระถางต้นไม้ทำมาจากไม้ก็ได้ ทำมาจากกระเบื้องก็ได้ ทำมาจากพลาสติกก็ได้ โต๊ะทำมาจากไม้ แก้วทำมาจากพลาสติก ทั้งหมดนี้คือวัสดุที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ มีทั้งของเล่นแล้วก็ของใช้ ดังนั้นแบบฝึกหัดในวันนี้ ให้ทุกคนนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดของเราในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ดูภาพดังต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อที่หนึ่ง จากภาพภาพในกรอบนี้นะคะ จากภาพมีของเล่นกี่ชิ้น มีของใช้กี่ชิ้นเรามาวงกลมพร้อมกัน คุณครูขอเลือกสีแดงนะคะ เป็นตัวแทนของของเล่น สีม่วงเป็นตัวแทนของของใช้ โอเคไหมคะ สีแดงของเล่นมีอะไรบ้าง มีตุ๊กตาหมีเป็นของเล่น ลูกบอลเป็นของเล่น อ่า มีไหมคะ ไม่มีแล้ว ดังนั้นของเล่นของเรามีกี่ชิ้น สองชิ้น ก็เขียนลงไปว่า สองชิ้น และของใช้ของเรามีสีอะไรบ้าง อ่ะ มาอัฟค่ะ มีกี่ชิ้น มีสมุด มีเสื้อยืด มียางลบ มีเหรียญ มีผ้าเช็ดตัว มีกระถางต้นไม้ มีโต๊ะ และมีแก้ว ทั้งหมดมี แปด ชิ้น ดังนั้นข้อที่หนึ่งเราตอบว่าจากภาพมีของเล่นทั้งหมด สองชิ้น และมีของใช้อยู่ แปด ชิ้นนะคะ ให้เรียบร้อย สอง ข้อที่สอง วัตถุที่มีสีฟ้าได้แก่หมายเลขอะไรบ้าง วัตถุที่มีสีฟ้าได้แก่หมายเลขอะไรบ้างคะ มีหมายเลขเจ็ด ซึ่งเป็นผ้าเช็ดตัวและหมายเลขสิบเป็นแก้ว ดังนั้นเราก็ตอบว่าหมายเลข เจ็ด กับหมายเลขสิบ เพราะว่ามีลักษณะภายนอกของมันคือเป็นสีฟ้านั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปวัตถุที่มีลักษณะเนื้ออ่อนนุ่มได้แก่หมายเลขใดเนื้ออ่อนนุ่มส่วนใหญ่แล้วจะต้องเป็นผ้า ดังนั้นผ้าเป็นวัสดุที่ทำเป็นเสื้อยืดและตุ๊กตา ดังนั้นตอบสองหมายเลขนี้ใช่ไหมคะ ตอบเป็นหมายเลขสองและหมายเลขสี่ที่มีลักษณะของวัสดุนั้นวัตถุนั้นอ่อนนุ่ม ต่อไปวัตถุที่มีรูปร่างทรงสี่เหลี่ยมได้แก่อะไรบ้าง คราวนี้เราจะดูลักษณะของรูปทรงภายนอกของมันนะคะ ว่ามีสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้าง สมุดทรงสี่เหลี่ยม เสื้อยืดไม่ใช่ ยางลบทรงสี่เหลี่ยม ตุ๊กตาไม่ใช่ ลูกบอลทรงกลม เหรียญทรงกลม ผ้า ผ้าก็สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ถ้าเราแผ่ออกมาเนาะ ก็เป็นสี่เหลี่ยม กระถางต้นไม้ก็ไม่ใช่ เป็นทรงกระบอก โต๊ะก็ไม่ใช่ แก้วก็ทรงกระบอก ดังนั้นตอบอยู่สามหมายเลขคือ หมายเลขหนึ่ง อ่ะ มาค่ะ ตอบแค่สองหมายเลขคือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามเท่านั้นนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมเนาะ หนึ่งกับสามเท่านั้นนะคะ อ่า นี่คือคำตอบหน้าที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ มีอีกหนึ่งข้อนะคะ คือข้อที่สาม แล้วเราสามารถจัดกลุ่มวัตถุในภาพนี้ได้สองกลุ่ม โดยใช้เกณฑ์อะไรดี ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ในภาพนี้มีวัสดุหลากหลายมากมายเลย ดังนั้นคุณครูขอยกเป็นใช้เกณฑ์อะไรคะ ใช้เกณฑ์ในการ การใช้งานดีกว่า อ่า การใช้งานของวัตถุ ใช่ไหมคะ เราจะได้แบ่งง่ายๆนะคะ สามารถแบ่งกลุ่มจากการใช้งาน ซึ่งออกเป็นกี่กลุ่ม สองกลุ่ม หนึ่ง กลุ่มอะไร สอง กลุ่มอะไร หนึ่ง คือกลุ่มของเล่น สอง คือกลุ่มที่เป็นของใช้ ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเราสามารถแบ่งออกได้นะว่ามีของเล่นอะไรบ้าง ของเล่นมีแค่สองอย่าง ใช่ไหมคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นของใช้ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะจัดเกณฑ์วัตถุเหล่านี้นะคะ โดยการแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มการใช้งานของวัตถุ แบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มของใช้และกลุ่มการใช้งานของเล่นและกลุ่มการใช้งานทั่วๆไป โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบสอง ดูภาพและตอบคำถามเช่นเดียวกันนะคะ ภาพในกรอบสีม่วงนี้นะคะ มีทั้งหมด หก ภาพนะคะ ภาพที่หนึ่งคือกบเหลา ภาพที่สองคือส้อม ภาพที่สามคือห่วงยาง ภาพที่สี่คือกระเป๋าผ้า ภาพที่ห้าคือค้อน ภาพที่หกคือกระเป๋านักเรียน โจทย์มีอยู่ว่า วัตถุหมายเลขใดทำจากวัสดุเพียงหนึ่งชนิด และทำจากวัสดุอะไร อ่า แสดงว่าเขาถามว่าวัสดุที่เอาที่นำมาทำเป็นวัตถุนั้นนะคะ ทำมาจากวัสดุชนิดใดบ้างนะคะ กบเหลานะคะ ทำมาจากพลาสติกและโลหะ ส่วนที่เป็นโลหะและส่วนที่เป็นพลาสติก สอง ช้อนส้อมนะคะ ส้อมของเราทำมาจากโลหะล้วนๆเลยใช่ไหมคะ สาม ห่วงยางที่เราใช้เล่นน้ำสระน้ำนะคะ ทำมาจากยาง หรือพลาสติกนั่นเองนะคะ ยางสังเคราะห์นะคะ ห้าคือค้อนทำมาจากเหล็กหมดเลยนะคะ หกคือกระเป๋าหนัง กระเป๋านักเรียนทำมาจากหนังแล้วก็มีส่วนที่เป็นเหล็กเล็กๆน้อยๆนะคะ สี่คืออะไรคือกระเป๋าผ้าทำมาจากผ้าทั้งหมด แล้วคำถามของเรามีอยู่ว่าวัตถุหมายเลขใดบ้างล่ะ ที่ทำมาจากวัสดุเพียงแค่หนึ่งชนิด ตอบง่ายๆเลยคืออะไรคะ คือส้อม ห่วงยางและผ้า อ่า เห็นไหมคะ ตอบว่าอะไรคะ ตอบหมายเลข หมายเลขสอง หมายเลขสาม และหมายเลขสี่ โอเคไหมคะ เรียบร้อยแล้ว ทำมาจากอะไร อ่ะ คุณครูขอเขียนแบบนี้ดีกว่า เขียนเป็นแยกบรรทัดกันนะคะ หมายเลขสองของเราคือส้อม ทำจากโลหะ หมายเลขสามของเราคือห่วงยาง ทำจาก ยางสังเคราะห์ มันจะมีน้ำหนักเบาๆ เราสามารถลอยน้ำได้ สี่ กระเป๋าผ้า ทำมาจากผ้า อ่า ทั้งหมดนี้คือคำตอบข้อที่หนึ่ง หมายเลขที่ มีวัสดุทำเป็นวัตถุนั้นเพียงแค่หนึ่งชนิดนะคะ คือหมายเลขสอง หมายเลขสาม และหมายเลขสี่นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สอง และหมายเลขใดล่ะที่ทำมาจากวัสดุที่มากกว่าสองชนิด อ่า เมื่อกี้เราใช้นี้ไปแล้ว เราใช้แล้ว เราใช้แล้ว แสดงว่าเหลืออีกสามอย่าง คือหมายเลขหนึ่ง หมายเลขห้า และหมายเลขหก หนึ่งคือกบเหลา ทำจาก พลาสติก ส่วนที่เป็นสีส้มของมันนั้นทำมาจากพลาสติก และตรงกลางของมันทำมาจากเหล็ก นะคะ เหล็กเหลาจนคมเลยนะคะ หมายเลขห้าของเราคือค้อน ทำมาจากเหล็ก นะคะ แล้วก็ส่วนที่หุ้มนั้นนะคะ ทำมาจากยาง อ่า ที่หุ้มไว้ถือนะคะ ทำมาจากยางกันลื่นเนาะ เวลาใช้งานแล้วกันลื่นนะคะ ไม่ให้หลุดออกจากมือนะคะ หมายเลขหกของเราคือกระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียน ทำจาก หนัง จะเป็นหนังเทียมหนังแท้นะคะ ก็แล้วแต่ แต่ปัจจุบันนั้นอาจจะใช้หนังเทียมซะมากกว่านะคะ หนัง นะคะ หนังภายนอกคือหนังนะคะ ส่วนที่ถือส่วนที่ปิดมันนะคะ ที่เป็นตัวล็อกของมันทำมาจากโลหะ โอเคนะคะ นี่คือคำตอบข้อสอง วัสดุที่มาทำเป็นวัตถุนะคะ ที่เลือกใช้วัสดุมากกว่าสองชนิดนะคะ มีข้อหนึ่ง ข้อห้า และข้อหกนะคะ ทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิดนั่นเองนะคะ มากกว่าสองชนิดขึ้นไปนะคะ ต่อไปนะคะ ในหน้าสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ในวันนี้คือหน้าที่ ยี่สิบสาม อ่านข้อความในช่องสีเขียวนะคะ อ่านข้อความในช่องสีเขียวนี้แล้วตอบคำถามข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม แต่คุณครูจะยกตัวอย่างเพียงแค่ข้อเดียวคือข้อที่สอง ส่วนข้อที่หนึ่งและข้อที่สามมันให้เรากลับไปทำเองนะคะ อ่านข้อความกันเลยดีกว่า อามานัทสำรวจวัตถุต่างๆที่อยู่ภายในห้องนั่งเล่น อามานัทพบว่ามีวัตถุมากมายได้แก่เสื้อกันหนาว ลูกบอล กรอบรูป หมอน ดินน้ำมัน และกรรไกร อ่ายังมีดินสอด้วย อามานัทจึงเกิดข้อสงสัยว่าวัตถุต่างๆที่เราได้เอ่ยมาที่เขาเห็นนั้นทำมาจากวัสดุใดบ้างนะคะ นี่คือข้อความที่โจทย์ให้มา แต่คุณครูขอยกตัวอย่างคำตอบเพียงแค่ข้อสองเท่านั้น โจทย์มีอยู่ว่า นักเรียนคิดว่าเสื้อกันหนาวทำมาจากมาฟนะคะทำมาจากวัสดุกี่ชนิด อะไรบ้าง และ และเพราะเหตุใดจึงใช้วัสดุนั้นมาทำเสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวลักษณะของเสื้อกันหนาวคือจะต้องหนาต้องนุ่มใช่ไหมคะทำมาจากผ้าทำจากผ้าหรือขนสัตว์อ่าใช่ไหมคะ วัสดุกี่ชนิด ชนิดเดียว ใช้อ่าอ่าทำจากผ้า หรือขนสัตว์ ใช้วัสดุชนิดเดียว ใช้วัสดุชนิดเดียวนะคะทำให้ทำให้ร่างกายอบอุ่น แล้วก็เวลาสัมผัสแล้วมันจะอ่อนนุ่ม อ่อนนุ่มต่อผิวเรานะคะ อ่า นี่คือคุณครูได้ยกตัวอย่างข้อสองไปแล้วนะคะ เสื้อกันหนาวนั้นทำมาจากผ้าก็ได้หรือขนสัตว์ก็ได้แต่ปัจจุบันแล้วทำมาจากผ้าซะส่วนใหญ่นะคะ ใช้วัสดุชนิดเดียวนะคะ ก็คือผ้าทำให้ร่างกายอบอุ่น เนื้อสัมผัสของผ้าก็ดีด้วยนะคะ อ่อนนุ่มต่อผิวเรา ดังนั้นวันนี้ขอมอบหมายงานให้กลับไปทำหน้าที่ ยี่สิบสาม หน้าเมื่อกี้แหละนะคะ แต่ให้ไปทำในข้อหนึ่งและข้อสามเพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ เรื่องวัสดุนั้นคุณครูขอจบเพียงเท่านี้ อินชาอัลลอฮ์คาบหน้าเราจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ ให้นักเรียนเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะคะ ให้พร้อมทำแบบฝึกหัดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนจะขึ้นบทเรียนใหม่นะคะ วันนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ